เราขออาหารได้ไหมบนหัวนายอ่ะเฮ้ยเราอยากกินน่ะเฮ้ยขอหน่อยดิเอาโถเอ้ยถึงเราจะเป็นพนักงานอิเกียแต่เราก็ไม่ทำนายหรอกนะดูดิวิ่งหนีใหญ่เลยนะคะ
And pick up the pieces and go rearrange. Uh. I'll be the best above all the rest, put me to the test and expect nothing less. You check 'cause I'm
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะเอาวันนี้เราก็จะมาลองทำภารกิจตามที่น้องแฟนคลับบอกกันนะคะโอเคเดี๋ยวขึ้นภารกิจให้ดูเลยแล้วกันภารกิจนั้นก็คือให้พี่นิวนะคะใส่ชุดเนี่ยพนักงานอิเกียนะนี่ชุดอ๋อของ เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด นะคะไปแกล้งคนในเซิร์ฟ เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด ขอนะครับจากพี่โอเว่นสาวนะคะเอาแหละเดี๋ยวเรานะคะลองเข้าไปแบบว่าแกล้งๆเพื่อนดูนะว่าเราจะเนียนตีเป็นพวกเดียวกับพวก เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด ได้หรือเปล่านะคะแต่เราจะไม่เนียนก็ตรงที่ว่ามันมีหน้าตานะคะคือจะบอกว่าใน Avatar Editor อ่ะมันไม่สามารถลบหน้าตาได้นะคะพี่นิวลองดูแล้วนะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเลยนะคะนี่ค่ะพนักงานอิเกียสามศูนย์ศูนย์แปดอ่ะเขาจะไม่มีหน้าตานะทุกคนแล้วเขาก็จะมีแบบว่าอ่าหลายรูปร่างมากๆนะคะคือตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในแมปแล้วนะและตอนนี้พี่นิวก็ได้ทำการแต่งตัวเป็นพนักงานอิเกียนะคะอ่าตอนนี้เราก็แบบว่าทำทำเดินไปก่อนแล้วกันนะคือตอนนี้เรายังไม่เจอใครเลยนะเราจะแกล้งเป็นพวกเดียวกับอ่าพวกพนักงานอิเกียนะคะแต่ประเด็นคือเราจะโดนพนักงานอิเกียเล่นงานก่อนหรือเปล่าทุกคนเพราะว่าเราไม่ใช่พวกเดียวกับมันจริงๆอ่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะพี่นิวแต่งเหมือนมากนะแต่เสียดายเนาะมันเป็นมุมอุ้ยตกใจนะคะเป็นตอนกลางวันนะทุกคนเอ้าเหมือนกับว่าข้างหน้าเรานั้นอะเราเห็นคนแล้วนะคะอ่ะไปจ้ะแล้วก็เดินเนียนๆไปนะคะความจริงมันมันจะมีชื่อโชว์บนหัวนะคะเขาก็รู้แหละว่าเราไม่ใช่พนักงานอิเกียปะมันมีชื่อโชว์บนหัวเราอะว้าวทุกคนดูเพื่อนเราสร้างสิเอาเตียงมาเรียงกันเป็นกำแพงสวยมากเลยนะคะสวยทีเดียวอะเดี๋ยวเราลองไปดูกันนี่ไงเพื่อนเราเขาก็นึกว่าเราเป็นแบบเป็นผู้เล่นหรือเปล่าอะนะเพราะว่ามันก็จะมีชื่อโชว์บนหัวเรานะโอเคเดี๋ยวเราลองแบบว่าเดินเข้าไปดูนะคะนะคะเป็นไงกินอมยิ้มด้วยนะคะอร่อยเลยจุ๊บจับจุ๊บจับเขาก็ไม่กลัวเรานะเพราะว่าเขาก็รู้แหละว่าเราเป็นผู้เล่นนะคะหรือว่าต้องรอตอนคืนก่อนเขาบอกว่าโอ้ my god อะไรสักอย่างนี่แหละอ่านด้านล่างไม่เห็นนะทุกคนนะอาจจะแบบว่าโอ้ my god เราเป็นพนักงานอิเกียอย่างนี้หรือเปล่าอะ <laughs> เหมือนว่าตอนนี้เพื่อนเรานะกำลังทำการสร้างบ้านอยู่นะเราก็ไม่กลัวแหละมาที่บ้านหลังนี้แล้วกันนะคะนี่คนนี้ก็กำลังแบบว่าทำการแบบอ่าสร้างบ้านอยู่นะคะอันนี้คือเพื่อนเรานะคะอืมนี่ค่ะเขากำลังแบบว่าอ่าทำการสร้างบ้านอยู่นะคะว้าวบ้านสวยทีเดียวนะทุกคนบ้านดูดีดูดีนู่นค่ะพนักงานอิเกียที่แท้ทรูนะคะต้องเป็นแบบนี้คือจะบอกว่าเราเลียนแบบยังไงก็ไม่เหมือนนะคะนี่ต้องเป็นแบบนี้นะคะคือตอนนี้เราต้องหาอะไรกินแล้วนะคะเพราะว่า energy เราจะหมดแล้วนะเออไปหาอะไรกินก่อนดีกว่านะก่อนที่จะมาหลอกเพื่อนนะนี่ค่ะเพื่อนเราก็ขนเก้าอี้นะคะไปแปะเต็มเลย กำลังสร้างบ้านแบบขมักเขม้นมาก เดี๋ยวไปขอหาอะไรกินก่อนนะ ขอกินแอปเปิลก่อนนะทุกคนนะ โอเค ตอนนี้นะก็กินแอปเปิล energy เราก็เป็นร้อยหนึ่งแล้วนะ เมื่อไหร่จะกลางคืนเนี่ยจะได้ไปหลอกเพื่อน แอบส่องบ้านเพื่อนก่อนนะคะ โอ้โห บ้านสวย บ้านสวยมากเลยอะดูสิเพื่อนเราแบบว่าสร้างดูดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยมีเก้าองเก้าอี้นะมีโคมไฟ โอ้ว่าไปนะเพื่อนเราสร้างสวยนะเนี่ย นี่มีทีวีด้วยนะ ขอเปิดทีวีดูหน่อยนะเพื่อนนะ นี่เป็นไง มีแต่จอขาวๆ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรให้ดูเลยเฮ้ย อะไรอะเพื่อน อ๋อ เพื่อนเรากินพาสต้านะ พาสต้า เขาบอกว่าอะไรอะเออเขาบอกว่าให้เราออกไปนะคะ please get out นะ <laughs> เพื่อนบอกว่าให้เราออกไปอะเหมือนกับว่าเพื่อนคนนี้ไม่ไม่อยากให้เราเข้าไปนะคะ กลัวเราเหรอ เราเป็นพนักงานอิเกียใช่ไหมเธอเลยกลัวเราอะเธอเลยไม่ต้อนรับเรานะ เห็นไหมตอนนี้เพื่อนมาพยายามมาเดินดันเรานะคะ เอ๊ะหรือว่าเขาคิดว่าเราเป็นพนักงานอิเกียจริงๆ ตอนนี้เหมือนกับว่าเขาจะเอาเตียงมาปิดเป็นประตูแล้วนะคะ หรือว่าเขาคิดว่าเราเป็นพนักงานอิเกียจริงเหรอ สมมุติเราแบบเข้าไปดูนะคะ แล้วเพื่อนจะมีปฏิกิริยายังไงเอามาดูกัน เขาบอกว่า can you get out นะคะ คุณออกไปเดี๋ยวนี้นะ โอเค นี่ไงเขาพยายามแบบว่าดันตัวเราออกมานะคะเอ้ยเขาไม่ยอมให้เราเข้าไปอ่ะ เธอกลัวเราเหรอ ใช่สิ เราเป็นพนักงานอิเกียใช่ไหมเธอเลยไม่ยอมให้เราเข้าอ่ะ เดี๋ยวรอกลางคืนก่อนเถอะ อุ้ยนั่นไง พอพูดปุ๊บกลางคืนปั๊บเลยนะคะ แล้วเพื่อนเราก็ปิดประตูพอดีนะคะสงสัยว่ากลัวเรานะเนี่ยฟึบโอ้โห เพื่อนเราสร้างแบบว่า รัดกุมมากๆเลยนะเนี่ย อารมณ์ตอนนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าพี่นิวอ่ะเป็นพนักงานอิเกียจริงๆนะคะ นะ อุ้ยเดี๋ยว <laughs> เหมือนว่าเราเราเจอเราเจอพวกเดียวกันนะ เราเจอพวกเดียวกันนะเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวมาลองดูดีกว่าว่าถ้าเกิดพี่นิวแต่งเป็นพนักงานอิเกียแบบเนี้ย พวก เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด ด้วยกันนะอุ้ยนั่นไงมาแล้ว บอกแล้วไม่เหลือ <laughs> มันรู้ว่าเราเป็นตัวปลอม มันรู้ว่าเราเป็นตัวปลอม เดี๋ยวใจเย็นเพื่อน เฮ้ยเราเป็นพวกเดียวกันนะ แล้วเราแต่งตัวเหมือนกันนะเพื่อนนะ บอกแล้วโอ้ยแล้วแกก็วิ่งไวเหลือเกิน นี่เราเป็นพวกเดียวกันเฮ้ย อะไรกันเนี่ย โอ้ จะตายแล้วทุกคน ตอนนี้เลือดลดอย่างแรงเลยอะ่ะ เฮ้ยมันวิ่งเร็วมากอะ่ะ โอ้ย ตายแล้ว โอเค เรียบร้อยไม่เหลือนะคะ ลาก่อยนะทุกคนนะอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะยังไม่ตาย ยังไม่ตาย แต่ว่าใกล้ตายแล้วแหละ ทุกคน ตอนนี้คือมองอะไรมัวไปหมดเลยนะคะ มองอะไรไม่เห็นแล้ว มันมัวไปหมดแล้ว โอ้ my god โอ้ my god เลย ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ในโหมด เอ่อ เจ็ดร้อยคนแล้วนะ อ่ะ มากันนะคะ อันนี้เรากระโดดขึ้นไปมา เพราะแอบเห็นว่ามีแบบเพื่อนเรามาทำอะไรอยู่ด้านบนก็ไม่รู้นะคะ ตรงไหนเอ่ย นี่ไงนี่ไง เจอ เจอเพื่อนแล้วนะคะ เจอเพื่อนแล้ว อ่ะไปดูกัน สมมุติเราเดินเข้าไปใกล้ๆนะ มาตรงนี้ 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 กลัวหรือเปล่า กลัวหรือเปล่า เฮ้ย เขามองเราทุกคน เขามองเรานะ แล้วก็เอาไฟส่องมาที่เรานะคะกำลังชั่งใจว่าเราเป็นพนักงานอิเกียหรือเปล่านะ มาที่คนนี้ มาที่คนนี้ เห็นไหมเนี่ย คนนี้ คนนี้ อ่ะ เราลองแบบว่าวิ่งไล่เขาดูนะคะ ลองวิ่งไล่เขาดู เหมือนกับว่าเขาแบบพยายามวิ่งหนีเรานะคะ เนี่ย <laughs> เขาเหมือนแบบว่าพยายามจะวิ่งหนีเรานะคะดูเราใกล้ตัวไม่ได้เลยนะคะวิ่งหนีตลอดเดี๋ยวเขาคิดว่าเราเป็นพนักงานอิเกียเหรอเนี่ยดูดิเฮ้ยทุกคนเพื่อนเราสร้างแบบสร้างดีมากอ่ะเดี๋ยวนะสร้างเป็นไอ้นี่เลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนด่านกระโดดนะคะเดี๋ยวลองขึ้นไปดิขึ้นยังไงล่ะเนี่ยเดี๋ยวอ๋อนี่ไงทางขึ้นอยู่นี่มาดูกันนะคะเพื่อนเราคือแบบว่าสร้างดีมากกระโดดเป็นแบบอะไรนะเหมือนด่านออบบี้เลยอ่ะตรงไหนวะนี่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 โอ้โหยังสวยอ่ะทำไมสร้างสวยขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอ่ะเดินเข้าไปเนี่ยทำว้ายเฮ้ยล่วงเดี๋ยวกระโดดไม่ทันเอาใหม่นะเดี๋ยวเราต้องทำการเอ่อกระโดดขึ้นไปใหม่นะคะโอเคแบบนี้นะอ่ะแล้วก็มานะจ๊ะทำไมเรากระโดดล่วงแป๊บนึงเอ้ยเอ้ยทำไมกระโดดไม่ได้อ่ะคือตรงเนี้ยเพื่อเราทำไว้ดีมากเลยนะคะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะถ้าครั้งนี้กระโดดไม่ได้ก็คือไม่กระโดดแล้วนะฮึบเอ้ยได้อยู่โอ้โหเรากระโดดไม่เก่งเองอ่ะฮึบเอา <laughs> นี่ค่ะจะเห็นว่าด้านบนนี้เพื่อเราทำเป็นเหมือนด่านกระโดดออบบี้เลยนะคะนี่แต่แอบกระโดดยากนิดนึงเดี๋ยวเราแกล้งวิ่งไล่เพื่อนดีกว่าทุกคนนะอ่าถึงแม้ว่าเพื่อนจะไม่กลัวนะแต่เราก็แกล้งเป็นแบบว่าลองเดินตามเพื่อนแล้วก็วิ่งไล่เพื่อนดูนะเดี๋ยวเราลองเดินตามคนนี้นะคะนี่คนที่ใส่ชุดสีขาวๆตรงนี้นะเขาแบบว่าเดินไวมากเลยแต่เราก็จะเดินตามเขาไปทุกที่นะคะลองเดินตามดูนะคะเป็นการป่วนนะป่วนจัดป่วนจัดนะ <laughs> เอาดูนะว่าเพื่อนจะไปไหนเฮ้ยอะไรอะแป๊บนึงอะไรอะโอ้สิ้นสุดแมปเหรอตอนนี้เราก็สู่ขิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอุ้ยใครเลยเนี่ยแม่นไผ่นี่ <laughs> เอาตอนนี้ก็ลงมาเกิดใหม่แล้วนะคะเออเมื่อกี้เดินไปเดินมาตกแมปเฉยเลยอ่ะมาดูตรงนี้กันนะคะแล้วก็มาเกิดตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยหวัดดีพวกเฮ้ยหวัดดีเฮ้ยเฮ้ยยู <laughs> พวกเดียวกันน่ะเฮ้ยเราเป็นพวกเดียวกันน่ะมีคนมายืนมองนะคะเดี๋ยว <laughs> เขาคงคิดว่าเอ๊ะไอ้นี่มันเป็นผู้เล่นหรือเป็นตัวจริงเนี่ย <laughs> คือจะบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะช่วยกันสร้างแบบอ่าขมักเขม้นเลยนะคะแล้วก็สร้างได้ดีด้วยนะนี่เดี๋ยวเรามาดูบ้านนี้กันนะคะโอ้โหบ้านหลังนี้เพื่อนเราก็ขมักเขม้นนะช่วยเหลือกันดีมากนี่ค่ะนี่สมมุติเรามายืนตรงนี้นะคะดูซิว่าจะมีใครสังเกตเห็นไหมว่าเราเป็นเป็นพนักงานอิเกียแล้วก็มายืนส่องนะคะอุ้ยมีคนหนึ่งนั่นไงนั่นไงเดินมาแล้วนะเดินมาแล้ว <laughs> คิดว่าเราเป็นเหรอ <laughs> เหมือนเดินมาไล่นะทุกคนนะเฮ้ยแต่เพื่อนเราสร้างดีนะอันนี้คือแบบว่าเป็นหน้าต่างอะหน้าต่างกระจกอะหรือว่าประตูก็ไม่รู้ดูสิคะสร้างได้แบบว่าดีมากเลยอะสร้างดีสร้างดีปิดล้อมรอบเลยนะคะแต่ว่าตรงนี้เข้าได้นี่ไงตรงนี้เข้าได้เจ๊เอ๋เข้ามาแล้วเราเข้ามาแล้วนะ <laughs> ช่วงนี้เป็นการสำรวจบ้านเพื่อนนะคะในระหว่างที่เรารอให้มันเป็นตอนกลางคืนนะมาดูบ้านหลังนี้กันนะนี่อันนี้ก็ช่วยกันสร้างนะนี่ทำเป็นแบบอีหยังว่าเอาเตียงมาซ้อนๆกันเป็นชั้นๆนะคะดูสิมีทั้งเตียงมีทั้งโซฟาโอ้โหเดี๋ยวเพื่อนกระโดดไปได้ไงอ่ะว้าวเพื่อนลอยได้อุ้ยตกใจหมดเลยด้วย กำลังซูมพอดี เดี๋ยวตกใจหน้าเธอมากเลยอะนี่ตรงนี้เพื่อนเราก็ทำเป็นแบบว่ากระโดดขึ้นไปนะคะเอากระโดดยังไงเนี่ยอุ้ยกระโดดเก่งจังเลยอะโดดขึ้นมาได้แล้วนะคะอุ้ยดูดีอะทำเป็นชั้นลอยนะคะ แล้วก็ทำเป็นชั้นๆแบบนี้นะอ่ะเข้าสู่ช่วงสำรวจบ้านเพื่อนนี่ค่ะแล้วเราก็ขึ้นมาขนาดนี้เลยนะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนสร้างเก่งเพื่อนสร้างเก่งนายแป๊บนึงดินายนายอะที่มีอาหารอยู่บนหัวนายขออาหารกินหน่อยได้ปะเราเห็นว่านายมีอาหารอยู่บนหัวนี่นายกลัวเราเหรอเดี๋ยว <laughs> นายเดี๋ยว <laughs> มันเขาหนีเรานะไม่ต้องกลัวเราเป็นแค่คนคนหนึ่ง <laughs> ดูวิ่งหนีใหญ่เลย <laughs> นายเราขออาหารได้ไหมบนหัวนายอ่ะเฮ้ยเราอยากกินน่ะเฮ้ยขอหน่อยดิเอาโถเอ้ยถึงเราจะเป็นพนักงานอิเกียแต่เราก็ไม่ทำนายหรอกนะดูดิวิ่งหนีใหญ่เลยเนี่ยดู <laughs> โอ้ยวิ่งไม่หยุดไม่หย่อนทีเดียว นายขอหน่อยนะนะนายนะเราหิวว่ะดูสิมีอาหารบนหัวนายเต็มเลยอ่ะก็ยังวิ่งหนีไม่หยุดนะทุกคนเดี๋ยวนะนี่นายเชื่อจริงๆเหรอว่าเราเป็น SCP สามศูนย์ศูนย์แปด เนี่ยนายดูอ้าววิ่งไม่หยุดเลยอ้าววิ่งเข้ามาในนี้อีกแล้วสวัสดีจ้านี่เราหิวมากเลยอะเนี่ยดู <laughs> อ่ะเอาล่ะทุกคนก็ไม่ต้องรอกลางคืนแล้วกันเนาะเพราะว่ากลางวันเนี่ยก็มีเพื่อนเราบางคนเนี่ยก็กลัวเราแล้วนะคะต้องขอบคุณภารกิจน้อง เอฟ ซี มากเลยนะคะที่มาคอมเมนต์บอกในช่อง YouTube นะคะมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะเดี๋ยวมาทำภารกิจให้กันดูนะอ่ะวันนี้ไปก่อนนะทุกคนนะบ๊ายบายค่ะจบจวบเดี๋ยวเรามาส่องบ้านหลังนี้กันนะคะอุ๊ยทำดีอุ๊ยอยู่กันเต็มเลยสวัสดีจ้าทำอะไรกันอยู่เหรอจ้าขอเข้าไปก่อนนะอุ้ยอยู่กันตั้งสามคนแน่อะกำลังช่วยกันสร้างอย่างขมักเขม้นนะคะนะแล้วเพื่อนก็ <laughs> เหมือนเพื่อนเอาตัวมาดันเราอะอะคืออะไรเราเป็นเราเป็นคนธรรมดาเราไม่ใช่ เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด โอ้เพื่อนเราสร้างสวยมากเลยนะคะเนี่ยว้าวอลังการดูดีดูสิเป็นโทนสีม่วงคือสวยมากโอ้โหทำได้ไงเนี่ยเพื่อนว้าวเพื่อนเรานี่คือแบบว่าเก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
Got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, that's a blessing, new focus. No